สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้มารีวิวหัวเก๋ง ISUZU FVM สามร้อย หรือ FVM สองร้อยสี่สิบ Robocop ทำสีพร้อมใช้งานเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมตัวหัวกันเลย FVM สามร้อย หรือ FVM สองร้อยสี่สิบ Robocop ทำสีนะคะ ตรงรุ่นบ้านเรานะคะ เก็บงานทำสีเรียบร้อยพร้อมใช้งานเลย สามารถใส่แทน Isuzu Deca Isuzu Rocky ได้เลยนะคะ จะเป็นรถหกล้อหรือสิบล้อ หัวลากได้หมดเลยนะคะ อันนี้เดี๋ยวพาชมตัวหัวรอบๆก่อนนะคะ อย่าลืมนะคะว่าที่ร้านเรามีบริการรับติดตั้งให้ด้วยนะคะ ลูกค้ามีข้อสงสัยหรือต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม สามารถโทรหาเฮียชัยได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สอง เจ็ด แปด เก้า แปด สาม หรือ ศูนย์ แปด สาม สาม หนึ่ง สอง หนึ่ง หก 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 ค่ะ
ลูกค้าสามารถสั่งซื้อสินค้าผ่านช่องทาง ไลน์ Official ของเราได้เลยนะคะ โดยกดไปที่ปุ่มเพิ่มเพื่อนนะคะ ค้นหา ช่อง ไอ ดี ไลน์ นะคะ ลูกค้าพิมพ์ at sign C N P แปดแปดแปด at sign C N P แปดแปดแปด นะคะ กดค้นหาค่ะ จะขึ้นเซียงกงนครปฐมนะคะ ลูกค้าสามารถเพิ่มเพื่อนแล้วก็สอบถามสั่งซื้อสินค้าผ่านช่องทาง ไลน์ Official ของเราได้เลยค่ะ
ครบจบที่เดียวต้องเซียงกงนครปฐมเลยค่ะ